มัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่มันยืนซ้อนกันน่ะ ได้ ได้ ทัน ได้ก๊อตเออ ยันสู้กันค่อยๆ ก๊อตลองค่อยๆค่อยๆนอตตี้
หน้าเดียวเปลี่ยนก่อน
เปลี่ยนได้นะเดียวเอง ได้ได้ ง่ายพี่เกต
เบนเตะ
ลูกสาวขึ้นแล้ว โอ้ย กูวิ่ง10 รอบ เซตบีวิ่ง10 รอบเซตบีวิ่ง10 รอบ เซตบี11 12ไป เราเล่น10 รอบเหมือนเดิมจ้า
เซตบีนะ
เซตบีเซตบี ระวังฉีกระวังฉีกปั่นยอดนะ
พี่เบนใจเย็น ต่อไปพี่เบนใจเย็น เหนียวเหนียวเหนียว
ไม่เป็นไรเตียวเตียว ได้ลองดู ลองดูลองดู ลองดู24 11อ๋อไม่รู้
ก็ตี